สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลง สบายดี FC ทุกท่าน เปิดออกมาก็เห็นแนวกินลูกพี่น้องเอ้ย ป่นปลานิล เด็กๆไปตึกแหได้สองโต อันนี้ก็ผัดกะเพราลูกชิ้น โอ้ย ผัดกะเพราลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย หากใบกะเพราก็บ่ได้หลายดอก <coughs> เฮาไปซื้อลูกชิ้นก็แพงแพง เด็กๆอยาก โดนๆพี่น้อง เดือนหนึ่งได้กิน โอ้ย เดือนหนึ่งแต่ว่าบ่ค่อยได้กินว่าซั่นซะ หลายเดือนจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง ถุงหนึ่ง 40 พันกะแม่น 40,000 กีบหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาคิดก่อนพี่น้อง 10 20 บาทก็ 10,000 เนาะ 80 บาท โลละ 80 บาทพี่น้อง บ่ได้สู้กิน อันนี้กะอูปลาซิวแต่พุ่นแหละพี่น้อง มันแห้งเลย หากยังกินได้อยู่ อันนี้ <laughs> ปิ้งปลาเลย เหลือแต่ก้าง <laughs> นี่ นี่ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ ข้อยอยากเข้า ลูกข้อยอยากเข้า เห็นแต่ตา จ๊ะเอ๋ ได้หยังมาลูก ฮะ แน่ คันแม่เข้ามาแล้วก็เป็นเด็กเข้าเลย กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า โห ยัดพี่สังเข้ามา ยัดรีโมท โอ้ย อย่าเข้ามา ป้าป้า แม่สิออกแล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน อุ้ย ตัวป่วนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยามออกลูกละ เอ้า เหี่ยแน่ ตกป่องซ้ำ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อ
มื้อนี้เพิ่นมาแต่เว็น เพิ่นมากินข้าวนำเพิ่น นำลูกนำหลาน
โอ้ย
กินข้าว พอมียังเว้าโทรศัพท์นำอ้ายเพิ่น มื้อนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเด้มื้อนี้ ยายมื้อนี้เพิ่นบ่หนาวแฮง เพิ่นมากินข้าว เมื่อวานนี่หนาว ก็อย่าเพิ่นกินข้าวแต่เว็น <laughs> โอ้ย มึงแน่ให้หันหลังให้หมู่ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง
ให้กินอัน
หากะเห็น
ใส่ป่นมันก็จะเข้าหน้ากูเลยละ
ยับเข่าก็หำ ยับเข่าหาแม่พุ่นลูก ไปแหย่กันยังสองไอ้น้องซ้ำไอ้น้อง
ไปไหน
จะออกมันสิโปะใส่หัวเปิ้น ไอ้กิน ยับเข่าอีแม่ เออ นั่น นั่น เว้าอยู่บ่ทันคิดความ
กูไปใส่แม่โต
อีแม่ยับเข่า เออ พัก เอาหยังเกาะ เบิ่งหม้อน้ำฮ้อนเพิ่น
โอ้ย
อากาศหนาวกินนะ
หัวลำอันล้านนี่แหละ แต่เกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนอยู่
เกี่ยวเวียน เกี่ยวเวียนบ่ลูก นั่นดิ หั่นดิ หั่นดิ หมากกะบกเอาไปกิน
แล้วมันบ่ได้ไปเลาะเบิ่ง
หมากกะบกนี่เอาไปกิน เอายับเข่าดีกว่ายายเอ้ย จะแม่น
ของเขาเนาะ
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย
นะ แต่สิบอกว่าเป็นเงินเพิ่นเกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนอยู่
หลอกแล้ว
ตัวน้ำนะ มา ตัวน้ำนะ
บ่เห็นพ่อมีนำ บ่เห็นลุงบ่ กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย เด็กๆ นะบ่ได้แซ่บหยังพุ่น แซ่บอันลูกชิ้นพุ่น เขาก็สดใส สดใส พากันสดใส สดใส ลูกชิ้นโลเดียว ไปซื้อเขากะแพง
โอ้ย ฮ้อนหาน้องเนาะ พระเอกมันฮ้อนหายังพระเอก
ก็เหมือนกับเหาะ อาหารยำ เขาบ่ได้ไป ทานมากูมันจะกู
จะกรอกหายังมาแม่ลูกมาพี่ อย่าลืมนะ
มาได้อลูก อยู่ ไปเห็นตอก อยู่ เมื่อคืนนี้มีแต่ไห้
ลงไปแบบหวานเลยก็ยังหวาน
บอกไผไห้ ไผไห้ลูกบักหลาไห้บ่เมื่อคืนลูกอือ อืออือ บักหลาไห้บ่ ไผไผ
เห็นแต่กงหมดแต่เหตุตัวเองมันบ่ทันเป็น
เป็น มันก็เองก็เป็นมาบ่ทันดกเขา มันรักกกสามกกคือ
ท้องสอง
ถ้ายังคือสุดดำ
ลูกชิ้นผัดกะเพราลูกชิ้น อย่าจกปากลูกอย่าจกปาก
ไปไปบ่ฮัด
มึงเนี้ยฮะ
ไปไปบ่ฮัด เรื่องของเจ้าผัดกะเพราไก่
มีไส้ไก่
ก็มีเหรอ
โอ้ย มันกับบ่ทันแล้ว ลืมมาขีดพ่อผัดไก่เบิด
ตอนมีไก่
มีร้อยมึงสากแบตใช่ไหม
ก็มีไก่ก่อน
เสียบแบตบ่เสียบปลั๊กบ่
อีเลย
มีไฟบ่
ไปแม่ไปแม่น้องยก
ร้องมันอยู่ในมุกอยู่ มันอยู่คือ มันออกมาก
คิด มาคิดตอนนี้บ่ทันดอก คงมือ มาขีดอยากให้อัน ป้าทูจะมาเปิดเจอ
ผัดกะเพราตอนเบิด
อย่าลืมให้เจ้าผัดกะเพราไก่ว่าซั่น ไก่ผัดเบิดเลย มาขีดออกตอนอันไก่เบิดบ่ได้กินดอก
ไก่เคาะมือร้าย
หือ
ไก่เคาะมือร้าย
วินกะคัก เป็นวินกะคัก
ลายหูลายตานั่นแหละ
นี่แหละมีแต่ตะป่วนผู้เดียวนี่ ดื้อ
แสบเลย
ไอ้ยังไง
อืม อืม เด้อไม่ใหญ่ เฮ็ด
คือนั่นคือนี่
เจ้าแม่สะ
ย่านหน้าอีบ่จังยิบอ่ะ
หายเฮ็บหายเฮ็บเอาไปเลยแล้ว
ไปไป
นับไปสักคน
ตัวป่วนอยู่ในผ้าขาวเนี่ยนี่แล้ว พอมีก็ยังว่าโทรศัพท์ยังมาแล้ว เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อจากใดจากนาทีของนั้น
เอาโทรศัพท์ อ้ายโทรมาอ้ายขายหน้าให้
โอ้
ชาย
สองครั้ง
น้องชายจะเอาเงินไปใช้น้องชายไปซื้อ
ถ้าขายบักพริกพู้นแหละ
จุกบ่ มันจะขายเป็นแสน
ได้
เก่า
ฉันกี่เคยบ่
โอ้ยแสนบาท
เฮ็ดได้ได้สนะ
ใช่จะซื้อ บ่จนบ่โจงบ่มีของมึง
โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
ชอบหลาน